เกริดัส O7K ที่จะมาเป็นผู้นำของทีมมืดและมีความถึกป่วนอยู่ในตัวเดียวครับ ตัวนี้จะปั้นยังไงนั้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่โค้ด MOJI ด้วยนะ โอเคครับผมสำหรับตัวละครเกริดัสนะครับจะเป็นตัวละครสายสมดุลครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่ตัว damage ครับ แต่ว่ามันเป็นตัว CC ที่เรียกได้ว่าปั่นป่วนมากๆเลยนะครับ ขอพูดถึง skill passive กันก่อนนะครับว่าเกริดัสเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับสำหรับเกริดัสนะครับถ้าตัวของเขาเนี่ยอยู่กับพันธมิตรที่เป็นสายสมดุล 3 คนขึ้นไปนะครับหาก HP ของตนเองน้อยกว่า 50% จะมีการเด้งเลือดเท่ากับ 165% ของพลังป้องกันเกริดัส 2 ครั้งต่อการต่อสู้ครับ ความสามารถตรงนี้นะครับจะคล้ายกับอะไรครับเพลตันนั่นเองฮะ แต่ว่าแค่มันมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องลงตัวสมดุล 3 ตัวนะ แล้วก็จะมีลดทอนตลอดเวลาให้กับตัวเองเนี่ย 16% ครับ 16% ตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับออฟหลักของเสื้อบวก 15 ตัวหนึ่งเลยนะครับและยังมีการเพิ่มอัตราบล็อกตามสัดส่วนป้องกันตลอดเวลาให้กับตัวเองนะครับก็คือทุกๆ 150 ของค่าพลังป้องกันจะได้ค่าบล็อกเพิ่มขึ้น 3% นั่นเองครับสูงสุดอยู่ที่ 27% นะครับตรงนี้ถ้าเราทำป้องกันถึง 1,350 เราก็จะได้บล็อกมาเลยฟรีๆ 27% ครับแต่ถ้าเราอัพ skill นะครับมันจะสูงสุดได้ถึง 33% แปลว่าเราจะต้องทำค่าป้องกันอยู่ที่ 1,650 นั่นเองนะครับและยังไม่พอครับศัตรูทั้งหมดนะครับเวลาที่เกริดัสยืนอยู่ในสนามนะครับจะโดนลดอัตราปรับใช้ผลนั่นเอง 20% ครับลดอัตราปรับใช้ผลก็คือลดโอกาสที่เขาจะจ่ายพวกสถานะ CC ลงไปเลย 20% สมมุติว่าเอลิเซียเร่ง turn โอกาส 100% นะครับถ้าเกริดัสมายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของเอลิเซียการเร่ง turn ของเอลิเซียจาก 100% ก็จะเหลือเพียงแค่ 80% นะครับหรือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมี skill ที่โอกาสติด 50% แต่มีเกริดัสยืนอยู่นะครับไอ้ 50% นั้นนะก็จะเหลือเพียงแค่ 40% แบบนี้นะครับผมนี่คือการลดอัตราปรับใช้นั่นเองก็เรียกง่ายๆว่าเป็นตรงข้ามกับตัวพระแม่โรซี่นั่นเองนะครับและยังไม่หมดครับศัตรู 3 คนนะครับเมื่อโจมตีทั้งหมดของเกริดัสทำงาน 2 ครั้งนะครับจะมีการทำ damage นะครับเท่ากับ 60% ของพลังโจมตีกายภาพและ 65% ของพลังป้องกัน 1 ครั้ง และเมื่อโจมตีทั้งหมดของตัวเองทำงาน 2 ครั้งเนี่ยจะมีการมอบจุดเยือกแข็งในอัตรา 75% ต่อเนื่อง 2 turn เลยทีเดียวนะครับจุดเยือกแข็งคืออะไรนะครับ จุดเยือกแข็งเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคล้ายๆกับแช่แข็งนั่นแหละครับ แต่ว่าจุดเยือกแข็งนะครับ เวลาที่ศัตรูติดแข็งนะครับ และฝั่งเรานะครับมีใครไปตีให้น้ำแข็งแตกนะครับ มันจะทำการ heal คนที่ตีนะครับ จาก 100% ของ damage ที่ทำได้นั่นเองนะครับ สมมุติว่าเกริดัสแข็งให้แล้วมีลิงออกไปตีนะครับลิงตีไป1,000ลิงก็จะได้ heal ตัวเอง1,000นะครับ อะไรประมาณนั้น และเวลาที่น้ำแข็งแตกนะครับ จะมีการทำ damage 60% ของ HP แบบไม่สนป้องกันด้วยนั่นเองนะ HP นี่ก็คือ HP สูงสุดของเป้าหมายนะครับ ไม่ใช่ HP ของเกริดัสนะครับต่อมาครับการอัพ skill ก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันจะเพิ่มบล็อกจาก 27 เป็น 33 นะฮะ แล้วก็ถ้าทำ C2 ได้จะลดอัตราปรับใช้ผลถึง 26% เลยนะครับ มาดูที่การตีธรรมดาครับ การโจมตีพื้นฐานของเกริดัสนะครับก็สร้างความเสียหาย 50% ของพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็ 60% ของพลังป้องกัน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดจุดเยือกแข็งในอัตราสูงถึง 45% 1 turn ครับถ้าอัปเกรด skill นะครับก็จะแรงขึ้นอัตราติดจะเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับและทีเด็ดอยู่ที่ C6 ครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเทพสงครามนะฮะตีธรรมดานะครับมีโอกาสที่จะ จุดเยือกแข็งใส่ศัตรูพร้อมกัน 3 คน คือตี 1 คนแต่น้ำแข็งติด 3 คนน่ะโคตรเก่งนะครับยิ่งใน Guild War ที่มีแค่ 3 ตัวเนี่ย มันก็จะเวอร์มากๆเลยนะครับทุกครั้งที่เกริดัสออกไปตีก็ลุ้นแช่ลุ้นแช่ตลอดเวลานะครับอ่ะต่อมาครับ skill 1ครับความทรงจำของราชัน cooldown 75 วินาทีครับ skill นี้จะเป็น skill หมู่แบบทะลุทะลวงก็คือทะลุพวกอมตะ turn นะครับทำ damage 65% ของพลังโจมตีกายภาพและ 70% ของพลังป้องกันครับและมีโอกาสมอบจุดเยือกแข็งในอัตรา 60% เรียกได้ว่าเป็น skill แช่แข็งหมู่นั่นแหละนะครับแล้วก็การอัพ skill ของ skill นี้ก็จะทำให้แรงขึ้นและโอกาสติดมากขึ้นนั่นเองนะ skill 2ครับราชันแห่งท้องนภา cooldown 88 วินาทีเป็น skill หมู่อีกแล้วนะครับแต่ skill นี้จะทำ damage ได้แรงกว่า skill เมื่อสักครู่เพราะว่ามันมีความเสียหายแบบไม่สนป้องกันนะครับเท่ากับ 30% ของพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ 33% ของพลังป้องกัน 2 ฮิตด้วยแล้วก็ยังมีโอกาสมอบจุดเยือกแข็งนะครับในอัตรา 60% นะครับก็เป็น skill แช่หมู่ทั้ง2 skill เลยนะครับการอัพ skill นี้ก็จะแรงขึ้นและโอกาสติดแช่ก็มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือ skill ของเกริดัสมันเป็นตัวละครที่เน้นเรื่องของการปั่นป่วนขัดจังหวะศัตรู และออกไปตีให้ได้บ่อยๆ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยแข็งเรื่อยๆนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าทั้ง 4 skill เนี่ยมันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับจุดเยือกแข็งทั้งหมดเลยครับ ต่อมามาพูดถึงเรื่องของการทำ C สำหรับเกริดัสเผื่อใครจะใช้ใบเลือกหรือว่าสุ่มเมลคีได้มาผสมได้มาหลายตัวนะครับสำหรับตัวเกริดัสนะครับการทำ C ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าครับ C2 เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ครับแค่ลดอัตราปรับใช้จาก 20 เนี่ยกลายเป็น 26 เนาะที่ C2 นะครับแต่ว่า C4 จะได้ลดความเสียหายที่ได้รับลง 10% นะครับตรงนี้จะช่วยให้เกริดัสเนี่ยยืนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือเกริดัสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีการป้องกันตัวเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่ามันมีการเด้งเลือดมันมีพวกลดความเสียหายให้ตัวเองมาพื้นฐานแล้วประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมา C6 ครับนะอันนี้ก็บอกเลยว่าเดือดมากเพราะว่าตีธรรมดาแช่ 3 แช่ 3 ใน Guild War นี่น่าจะเป็นไม้เด็ดเลยนะครับหรืออาจจะเอาไว้กันบ้านแบบเดือดๆได้เลยนะครับพามาชม costume ของป๋าเกลกันหน่อยนะครับถ้าใครปลด C2 นี่จะได้ทรงผมแบบสีขาวแบบนี้โคตรหล่อโคตรเท่นะครับส่วนนี้จะเป็นร่าง 4 ดาวนะครับส่วนนี้จะเป็นร่าง 5 ดาวหัวแดงนะครับผมแล้วก็ร่าง 6 ดาวก็หัวแดงเข้มนะฮะประมาณนี้ส่วนการอัพ skill นะครับของเกริดัสนะฮะต้องบอกว่าจริงๆก็คุ้มทุก skill นะครับแต่ว่าจุดที่ผมมองว่าอยากอัพที่สุดจะเป็น passive เนาะเพราะว่ามันจะทำให้ได้บล็อกมาถึง 33% เราหาเพิ่มอีกแค่ 67% นะครับก็จะทำให้บล็อกของเราเนี่ย100 แล้วนั่นเองส่วนโจมตีปกติ skill 1 skill 2เนี่ยให้จำง่ายๆเลยครับว่ามันแค่เพิ่มความแรงกับเพิ่มอัตราติดจุดเยือกแข็งทั้งหมดทั้ง 3 skill เลยนะครับสามารถที่จะ all in หินให้กับตัวของเกริดัสได้เลย 4 ก้อนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เพิ่มโอกาสการติดจุดเยือกแข็งเยอะๆก็จะยิ่งดีนั่นเองครับมาพูดถึงของสวมใส่ของเกริดัสกันบ้างนะครับสำหรับมุมมองผมแล้วกันนะครับส่วนตัวมองว่าเกริดัสเนี่ยควรจะใส่เซตต้านนั่นเองนะครับเพราะว่าเกริดัสเนี่ยเป็นตัวละครที่เราจะต้องให้มันตีได้เรื่อยๆออก action ออก skill หรือตีธรรมดาได้เรื่อยๆเพื่อให้มันแบบว่าตี 2 ครั้งแล้วก็แช่ 3 ตัวตี 2 ครั้งแล้วก็แช่ 3 ตัวเรื่อยๆถ้าเกริดัสติดสถานะก็จะแอบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ส่วน option ที่เราควรเน้นนะครับเกริดัสเนี่ยเป็นตัวละครที่ควรจะเน้นไปที่เรื่องของค่าบล็อกให้ได้นะครับ67 จะดีมากๆเพราะว่ามันจะรวมกับ passive ตอนอัพเนี่ยจะได้ 100% พอดีนะครับอันนี้ยังไม่รวมพวกตัวที่มันจะมาลดบล็อกเรานะ แล้วก็ถ้าทำลดความเสียหายได้ด้วยก็จะดีมากๆนะครับใครมีออฟสวยๆสามารถใส่ได้นะครับแล้วก็ต้านทานครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกครับถ้าติดสถานะเนี่ยตัวมันก็เป็นเป้านิ่งแล้วก็ตายไปค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับอีกค่าหนึ่งที่ควรจะเน้นนะครับก็คือค่าป้องกันครับเพื่อนๆควรจะทำให้ได้อย่างน้อยๆ 1,650 นั่นเองนะครับไม่งั้นจะไม่ได้ ค่าบล็อกจากตัวของ passive ด้วยนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นค่าป้องกันก็ควรจะเน้นครับ ส่วนเกริดัสใน ID ผมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้เล่นเกริดัสเป็น main หลักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยของจะประมาณนี้ครับ เป็นออฟป้องกันเป็นหลักนะฮะ แล้วก็ออฟล่างนะครับ ถ้ามีต้านมีป้องกันติดก็จะดีครับ พวกโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือจุดอ่อนเนี่ยผมมองว่าเฉยๆนะครับมีจุดอ่อนได้ครับ เผื่อว่ามันจะไปตีตัวที่เลือดน้อยแล้วแช่ทิ้งไว้อะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นป้องกันเช่นเดียวกัน แล้วมีบล็อกติดนะครับ มีผลเข้าเป้านะครับ อันนี้ก็แอบช่วยได้ครับ มีป้องกันเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีจุดอ่อนนั่นเองนะ ส่วนเสื้อครับ อันนี้จะเป็นลดความเสียหาย 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้มันลงบล็อกไป 20 เลย ผมก็เลยหยิบตัวนี้มาใส่เพื่อเพิ่มบล็อกนั่นเองนะครับ มีป้องกันเปอร์เซ็นต์ มีผลเข้าเป้า มี HP ของชิ้นนี้ผมถือว่าโอเคเลยสำหรับเกริดัสนะครับ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตัวของผ้าคลุมคาม่านะครับ ผมใส่เป็นบล็อกนะฮะ แล้วก็มีต้าน มี HP มีป้องกันเปอร์เซ็นต์ มีบล็อก 1 นะครับ ก็จะได้ stat ประมาณนี้นั่นเอง จริงๆ มันสามารถที่จะทำให้มันดีกว่านี้ได้แหละ แต่ว่าของผมมันยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ส่วนแหวนที่เกริดัสควรใส่ก็ควรจะเป็นแหวนตายเกิดนะครับ เพราะว่าเกริดัสเนี่ยไม่ได้มีการตายเกิดให้อะไรใน passive นะครับ เกริดัสจะต้องออกมาเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีชีวิตที่ 2 ไว้ก็จะดี ใครมีแหวน 6 ดาวใส่ 6 ดาวได้ ใครมี 5 ดาวใส่ 5 ดาวได้ หรือถ้าใครไม่มีก็ใส่ 4 ดาวไปก็ได้นะครับ ส่วนซ้อนแหวนเนี่ยอาจจะซ้อนเป็นพวกสถานะพ่วงเข้าไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนอาจจะอยากออฟเป็นพวกค่าบล็อกค่าอะไรเสริมให้ stat แน่นๆก็ได้ครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงจุดแรกครับ ถ้าคุณถือครองเกริดัสไว้นะครับ คุณจะสามารถเป็นเทพแห่งเห็ดไฟได้เลยนะครับ เพราะเห็ดไฟเนี่ยมันจะแพ้การแช่แข็งครับ เราสามารถเอาเกริดัสลงไปตัวเดียวเพียวๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วถ้าอยากให้มันแรงกับตัวของเห็ดไฟนะครับ เราสามารถที่จะใส่เป็นเซตตีบอสได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้ผมขี้เกียจเปลี่ยนเซตนะฮะก็เดี๋ยวไปมันทั้งแบบนี้แหละนะครับแล้วก็จอง skill บนล่างอะไรได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกริดัสโซโล่เห็ดไฟเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเห็ดไฟชั้น 15 เลยนะครับผม อันนี้ speed ผมโดนเปิดก่อนด้วยนะครับ บึ้มเข้ามา โอ้โห เกือบตายนะฮะ โอเค ได้อยู่ เกริดัสตีธรรมดาติดแช่ครับ และทุบไปครับทำ damage เป็นแสนครับ นี่อันนี้คือไม่ได้ใส่เซตบอสนะ นี่โดนอีกแสนหนึ่งนะครับ โดนเห็ดระเบิดมา โอเค เกริดัสไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตีน้ำแข็งตัวเองแตกเนี่ย มันก็จะได้ heal ด้วยนะครับ ดูครับปุ๊บ นี่เห็นไหม heal มา 500 damage ไม่เยอะแต่เน้นน้ำแข็งตีธรรมดา ติดแข็งไหม ไม่ติด โอ้โห อันนี้คือดวงซวยครับทุกคน โดนเผาไหม้นะครับ เกริดัสแข็งต่อครับ ระเบิดออกมาแข็งต่อครับ เรียกได้ว่าเห็ดไม่ได้เล่นนะครับตีต่อไปครับ โอ้โหไม่แข็งมันยังไม่ครบ2ครั้งตีต่อไปปุ๊บแช่ นี่เห็นไหมตีต่อไปครับระเบิดน้ำแข็งนะครับเนี่ยก็สามารถที่จะโซโล่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครที่แบบไม่อยากว่าเอ้ยกลัว fail ก็สามารถที่จะใส่เซตบอสได้มันจะเร็วกว่านี้นะครับแต่อันนี้ผมแค่ทดลองให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถที่จะโซโล่เห็ดไฟแบบเดี่ยวๆได้เลยครับมาดูในด้านของ Guild War กันบ้างนะครับสำหรับเกริดัสก็จะไปกับเพื่อนๆ3มืดนะครับตัวละครที่ต้องพ่วงไปกับเกริดัสบ่อยๆเลยคือซุนหงอคงนะครับใครยังไม่ได้ดูรีวิวซุนหงอคงก็ไปดูกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลิงเนี่ยมาเป่าก่อนนะฮะ แล้วก็ฝั่งเขาโยนระเบิดกลับมานะครับปึ้มเข้ามาฮะต้องบอกว่าเฟย่าเปิดไปแล้วนะฮะโอเคและเกริดัสแช่ครับนี่เห็นไหมแช่หมดครับแต่โคไม่ติดเพราะโคพังตายอยู่ครับปล่อยโคโยนระเบิดไปนะครับเราชิวๆนะครับ เกริดัสแช่ต่อครับแช่3แช่2เกิดมาทูตเกิดมาเกริดัสตีธรรมดาแช่ต่อครับเห็นไหมฮะว่า passive มันทำงานมันก็จะแช่แช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่เรื่อยๆนะครับประมาณนี้เลยเนี่ยเห็นไหมฝั่งเขาก็จะไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าเรามีสถานะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็มีลิงที่เป็นตัวคอย heal ให้ครับ ประมาณนี้เลยนะเกริดัสก็สามารถที่จะเล่นแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะไปเล่นกับลูกของเขาสปีเก้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น feel ของการ Guild War นั่นเองครับแต่ต้องไปกับ3มืดนะซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ Guild War เกริดัสก็จะทำ damage ไปได้ประมาณ 30,000 นะครับแล้วก็มีลิงที่เป็นคนคอยประคองให้ด้วยนั่นเองครับต่อมาครับเรามาพูดถึงการจัดทีมในการเอาเกริดัสไปลง PVP กันบ้างดีกว่านะครับเงื่อนไขแรกของเกริดัสนะครับจะให้มันยืนนานๆเนี่ยเราจะต้องมีมืด3ตัวเพื่อให้มันเด้งเลือดนั่นเองนะครับตัวละครแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำว่าควรค่าแก่การอยู่กับเกริดัสที่สุดเลยก็คือซุนหงอคงหรือว่าลิงนั่นเองครับลิงเนี่ยเป็นตัวละครที่คอย sustain คอย heal ให้กับเกริดัสแล้วก็เป็นตัว damage หลักครับเกริดัสเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการแจก CC ขัดจังหวะศัตรูเรื่อยๆครับแต่เขาก็ต้องการการ heal นะครับหรือว่าการกันสถานะหรือตัว damage ที่จะคอยปิดเกมได้นั่นเองนะครับกับอีกตัวหนึ่งครับที่คนนิยมเล่นกันมากๆก็คือเจ้าหญิงเอลิเซียนั่นเองนะครับเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการล้างสถานะให้กับทีมนั่นเองนะครับเพราะนั้นสามมืดที่ผมมองว่ามันเป็น the best combination นะครับก็จะเป็นเกริดัสลิงแล้วก็เอลิเซียนั่นเองครับหรือบางคนนะครับอาจจะเอาพวก Truth ไปเล่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า Truth เนี่ยมี damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับเวลาที่ Truth เลือดลดไปเยอะๆแล้ว Truth ได้ออกไปทุบน้ำแข็งที่เกริดัสแช่ไว้ Truth ก็จะได้รับการ heal ที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับบางคนก็เล่น Truth ก็มีเช่นเดียวกันนะครับหรือบางคนนะครับที่มีแหวนแน่นๆจริงๆนะครับก็จะเป็นสไปค์ก็มีนะครับสไปค์เนี่ยจะแทนตำแหน่งของเอลิเซียได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่าเอลิเซียนะแต่มันแค่ ปั่นป่วนได้พอสมควร เพราะว่าสไปซ์เนี่ยมันสามารถที่จะแช่ได้เหมือนกันนะครับ คือต้องบอกว่าตัวของจุดเยือกแข็งเนี่ยพอมันติดแข็งอยู่ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าสไปซ์ทุบไปเนี่ยสไปซ์เนี่ยมันจะทำ damage ก่อน พอทำ damage ปุ๊บไอจุดเยือกแข็งเนี่ยมันแตกแล้วน้ำแข็งของสไปซ์เนี่ยมันก็จะแช่ต่อครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ด้วยกันไม่ได้ มันใช้ด้วยกันได้ สลับกันแช่ สลับกันแตกได้นะครับสำหรับตัวของสไปซ์นะครับหรือบางคนจะเล่นคาม่าก็ไม่แย่นะ คาม่าก็เป็นตัวละครที่ทำให้ทีมถึกขึ้นมาได้ มี heal ติดในตัว แล้วก็มีลดทอนแจกให้เป็นครั้งนั่นเองนะครับ บางคนก็ยังคงเล่นคาม่าอยู่ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นสายสมดุลนะครับ และนิยมเล่นกันอยู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นเนียนั่นเองนะครับ เพราะว่าเนียเนี่ยก็จะมีเรื่องของความปั่นป่วนเช่นเดียวกันนะครับ จากการช็อตแล้วก็จากการเพิ่ม cooldown นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวละครมืดที่ผมแนะนำละกัน อยู่ที่ว่าทีมของคุณเนี่ยขาดอะไรนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งตัวครับที่จะแนะนำนะครับว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นกับตัวของเกริดัสนะครับ ถ้าเล่นเป็น comp ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพระแม่โรซี่นะครับ โรซี่เนี่ยสามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเพิ่มอัตราปรับใช้ให้กับทีมที่เป็นสายสมดุลนั่นเองนะ การที่เพิ่มอัตราปรับใช้ให้กับสายสมดุล โอกาสที่เกริดัสจะแช่ติดนะครับ ก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ โอกาสที่ลิงจะเป่าให้เป็นหินก็จะยิ่งมากขึ้น และยิ่งโรซี่อยู่กับเนียนะครับ โอกาสที่เนียจะเพิ่ม cooldown หรือช็อตก็มากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น comp แบบป่วนๆเลยนะครับ แต่บางคนนะครับไม่อยากเล่นเนียไม่อยากเล่นโรซี่ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็นใจขนาดนั้นนะครับ เขาก็จะไปเล่นในส่วนของอลิสกันนะครับอลิสเนี่ยเป็นตัวละครที่คอย heal คอยดูแลเกริดัสและลิงอะไรพวกนี้ได้อีกทีหนึ่งนะ ก็จะเอาอลิสมาเล่นกันตรงนี้นะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ บางคนก็จะใช้เป็นตัวของลูดี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนนะครับใส่เฟย่ามันเลยก็มีนะครับ เพราะว่าเฟย่าเนี่ยก็คือเอามาตัดเลือดเลยอะไรเงี้ย เป็นตัว damage ช่วยลิงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ครับ อีกหนึ่ง choice นะครับที่คนนิยมใช้กันก็จะเป็นทรูธนะครับ มาแทนตำแหน่งตรงนี้ก็เล่นได้นะครับ มันก็จะเป็นทีมมืดนะฮะ แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าทรูธเนี่ยมันจะไปแพ้พวกโควิดกันค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเลี้ยงไม่ดีก็อาจจะระเบิดได้ครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจนะครับว่าทีมของเรานะครับเน้นต้านทานได้เยอะนะครับ ใส่ไพ่เพิ่มไปเลยครับ เพิ่มต้านเข้าไปอีก ให้โอกาสติดสถานะมันน้อยๆ แล้วจะเล่นได้ยาวๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่า stat ของทีมเราไม่สวยมาก ใส่คารัมเข้าไปก็ได้นะครับ เพิ่มพวกลดความเสียหาย แล้วก็อัตราบล็อกให้กับทีมนะครับก็จะดีเหมือนกันนะครับประมาณนี้ 2 ตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำเนาะว่าถ้าจะใช้นะครับแต่ถ้าเล่นทีมของเนียนะครับอาจจะเอาเมลเพโลมาใช้ก็ได้เพื่อแบบเพิ่มโอกาสให้แบบสถานะมันแบบจัดจ้านไปเลยแบบติดช็อตชัวร์ติดแข็งชัวร์อะไรแบบนี้ครับและขอย้ำกันสักนิดนึงใครที่จะเล่นทีมมืดนะครับคุณควรจะเป็น ID ที่มีแหวนตายเกิดดาวสูงๆเยอะๆนะครับ5ดาวบวกขึ้นไปเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครมี6ดาวก็จะยิ่งแจ่มเลยนะครับถ้าเกิดเป็น ID ที่มีแหวนตายเกิดน้อยนะครับจะเล่นแล้วไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องทำเซตต้านทานให้ได้เกือบทุกตัวที่อยู่แถวหน้าเลยนะครับยกเว้นลิงแล้วกันเพราะว่าลิงมันจะเป็นตัว damage ก็ไปเล่นเซตจุดอ่อนแทนอะไรแบบนั้นครับอ่ะมาดูตอนเล่น PVP เจอกับทีมโควิดเก่ากันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ผมก็จะโดนจานฟุกเปิดมาก่อนนะครับผมแล้วก็เนียเนี่ยกระโดดเหยียบเข้าไปบัฟเพิ่ม cooldown หมดนะครับเพิ่ม cooldown หมดแบบนี้เลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกไปเล่นต่อได้ skill ที่ 2 และช็อตทั้งดงแบบนี้ครับและเราก็จะได้เล่นฟรีอีก1 skill ครับเป็น skill ที่ 3 นั่นเองนะครับเมื่อกี้ลิงของผมโดน cancel skill ไปนะครับทำให้ order skill หลุดไปนะครับอันนี้เพลตันซูมมาครับลิงเด้งเลือดให้ครับเห็นไหมฮะ เกลิดัสแช่ครับนี่ฮะแช่ไปแล้ว3ครับ แช่ไปแล้ว3โอเคเพลตันเขาทุบกลับมาสบายๆนะครับ โอเค มาครับเกลิดัสแช่ต่อครับแช่5ครับโอ้โหแล้วเห็นไหมฮะว่าตีแล้วก็ฮิวตัวเองตีแล้วก็ฮิวตัวเองนะครับประมาณนี้และเฟย่าโปรยต่ออันนี้คือ combo แบบสวยมากนะฮะ โปรยฝนร่วงลงมานะครับอ่ะต่อยช็อตต่อครับ ฟึบ อันนี้โดนจูริลดเกาะมาไม่มีอะไรครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยให้เพื่อนจัดการครับลิงเป่าพูดแล้วก็ฮิวขึ้นมาเห็นไหมฮะโดนเพลตันสะท้อนมาชิวๆครับฮิวขึ้นมาครับต้องคอยเลี้ยงเลือดเรื่อยๆนะครับสำหรับเกริดัสนะฮะเกริดัสโดนแล้วครับเลือดเด้งขึ้นมาแค่ 1,200 ครับ เพราะว่าโดนพวกลดเกาะด้วยนะครับพอลดเกาะแล้วเนี่ยการเด้งเลือดมันก็จะเบาลงนะครับมันมีลดเกาะจากตัวของวาเนซ่าด้วยตัวของจูริด้วยนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้อ่ะเนี่ยเด้งเลือดขึ้นมา 1,200 เด้งแบบน้อยมากนะครับอ่ะปั่นไปครับอันนี้เป็นช็อตที่เฟย่าได้เล่นนะครับอ่ะปั่น2ดอกนะฮะเกริดัสก็รอออกไปตีเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย แช่ขัดจังหวะแช่ขัดจังหวะเรื่อยๆนะครับเป็นตัวที่คอยแบบปั่นป่วนนะครับให้กับ ฝั่งเรานะฮะให้ฝั่งเราได้เล่นบ่อยๆคือบางทีถ้าแข็งหมดอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบได้เล่น2 skill เลยอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ โอเคเกริดัสซัดต่อครับแข็งเพลตันต่อแล้วตีนะครับตีน้ำแข็งแตกออกมาแล้ว passive เด้งนะครับตีครบ2ครั้ง passive เด้งแช่ต่อแช่ต่อเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ เกริดัสยังไม่เอาครับลิงทุบไปบะโอเคก็ฮิวให้ครับก็ต้องมีตัวที่แบบคอยฮิวเรื่อยๆนะครับนี่เกริดัสตีไปนะครับเพลตันเกิดมาแหวน6ครับ โอเค ลิงเป่าเข้ามาช่วยเกริดัส heal ขึ้นมาครับ 2,000 นะครับ เกริดัสตีครับติดแช่และแช่ต่อแช่ต่อเนื่องพระแม่ตีและได้ heal 200 เกริดัสปล่อย skill ต่อ แช่ต่อนะครับ คือพยายามแบบเหมือนมันเป็นตัวที่เล่นเพื่อแบบหยุดเขาเรื่อยๆแบบเนี้ยมันเป็นตัวที่เล่นแบบนี้ครับ และนี่ก็จะเป็นตัวความเสียหายที่ทางเกริดัสทำได้ในเกมเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลิงก็ฮิวไปเกือบ 70,000 ครับ มาดูตาที่เจอพี่โอบิ๊กกันหน่อยนะครับ เป็นทีม meta เวทปัจจุบันที่มีมิเลียครับ แต่อันนี้เราได้เปิดก่อนนะครับ เพิ่ม cooldown ไปก่อนครับด้วยเนียนะฮะ แล้วก็ตีมาครับชิวๆฮะ แล้วก็เนียช็อตต่อไม่รอแล้วนะครับ ช็อตไปแล้ว 4 ตัวนะครับเป็นเนียเนี่ยจะเป็นตัวที่เปิดให้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่ม cooldown เนี่ยมันไม่สามารถกันโดยเซตต้านได้ และการเหยียบของเนียเนี่ยมันเร่ง turn ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะไม่เล่นเกริดัสเป็น skill แรกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมีเซตต้านกันอยู่ แล้วเกริดัสแช่ไปครับ โอ้โหดูดิ อย่างหนาวนะครับ นี่เขาไม่ได้เล่นเลย และเราได้เล่นต่อเฟย่าแบบสวยๆนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้เขาหลุดมา skill ได้ก็อาจจะเจ็บพอสมควรนะครับเราก็ต้องทำเกริดัสให้ถึกๆต้านๆเยอะๆเข้าไว้นะครับประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นนะเน้นเรื่องของการต้านแล้วก็เรื่องของการจ่ายสถานะ และตรงนี้มีพระแม่นี่คอยช่วยให้ติดง่ายขึ้นแช่ต่อครับแช่ต่อเห็นไหมมีเลียลิงเนี่ยติดเรื่อยๆนะครับถ้าลิงมันได้แปลงร่างก่อนเนี่ยก็อาจจะแช่ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ต้องหาตัวมาช่วยเร่ง turn หรืออะไรแบบนี้นะฮะ ลิงคอยช่วยครับฮิวเรื่อยๆครับใครยังไม่ได้ดูนะครับสำหรับรีวิวลิงก็ในช่องเราก็มีทำไว้แล้วนะฮะ ประมาณนี้เลย ผมว่าเกริดัสกับลิงเนี่ยห่างกันไม่ได้นะ มันต้องเล่นคู่กันจริงๆนะครับใน patch ปัจจุบันนี้นะเกริดัสตีปุ๊บแช่โหดูดิ passive เด้ง แต่ลิงมันได้เล่นอยู่ครับลิงมันได้แปลงร่างแล้วนะฮะลิงมันได้กอดเสาแล้วครับโอเค ลิงเราเป่ากลับไปครับโป้งเข้าไปฮิวทั้งทีมเห็นไหมแล้วเมื่อกี้สังเกตไหมว่าที่ลิงเมื่อกี้มันเด้งหลายช็อตเนี่ยคือมันเด้งเพราะว่าลิงมัน skill ไปโดนที่จุดเยือกแข็งมันก็ทำให้ลิงเนี่ยยืนได้ดีขึ้นด้วยนะครับมันได้ฮิวตัวเองบ่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะช่วยกันฮิวประมาณนี้เลยครับลิงเป่ามาปุ้งทุบเข้ามาโอ้โหโคตรเจ็บนะครับโดนเพิ่ม cooldown ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้คริสตัลแตก เฟย่าโปรยต่อปุ๊บ โอเคตัดเลือดไปนะครับเอลิเซียเขาตายเกริดัสติดหินโอ้โหอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ และเกริดัสออกมาแล้วฮะตายครับเกริดัสไม่ได้ออก skill แต่เนียช็อตให้1ตัวครับลิงเขายังได้เล่นฮะต่อยไปครับลิงเขามีการสถานะนะครับลิงเขาสวนกลับมาและเฟย่าได้ปั่น นะครับแต่ได้ปั่นแค่ทีเดียวนะครับโอเค ลิงเขาได้เป่ามาครับแล้วทุบเข้ามาครับโอ้โหโคตรเจ็บครับ และจังหวะนี้ครับทุบไปครับติดแช่2เนี่ยเห็นไหมฮะมันขัดมากครับมันป่วนจริงฮะนี่แล้วก็ทุบไปฮิวไปทุบไปฮิวไปลิงก็ได้ฮิวจากน้ำแข็งนะครับลิงก็ทุบมาโอเคเกริดัสผมไปแล้วนะครับทนไม่ไหวละลิงเขาแรงเหลือเกินแต่ว่าพระแม่ชุบต่อนะครับพร้อมกับเร่งเพลินพระแม่ชุบขึ้นมานะครับเล่นต่อลิงเขาเป่ากลับมาครับเขาก็ฮิวกันไปทีละ 1,700 1,700 พระแม่เราไปแล้วลิงเราก็เป่ากลับไปนะฮะแล้วก็ฮิวเกริดัสที่ตื่นขึ้นมาแล้วเกริดัสตีนะครับโอเคยังตีไม่ครบ2ครั้งก็ยังไม่ได้แช่โอเคมีเลียไปแล้วนะครับเกริดัสไปต่อปึ้ง แช่ไม่ติดเพราะว่าเขายังเป็นร่างแยกอยู่นะครับเขามีการสถานะอยู่3 turn เมื่อกี้เหลือ1 turn มั้งโอเคเนี่ยมันก็จะตียังไม่ติด ประมาณนี้ โดนทุบเรียบร้อยนะครับก็เกริดัสกับลิงยืนอยู่ด้วยกัน2คนตอนจบนะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนที่เจอกับพี่โอบิ๊กนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครอย่างเกลริดัสนะครับก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าป่วนจัดๆนะครับใน O7K เลยก็ว่าได้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้การเล่นเกลริดัสเนี่ยเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็คือเราจะต้องทำให้เขาเนี่ยถึกนะครับและมีตัวละครที่ช่วยฮิลเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครเกลริดัสไม่ควรจะติดสถานะใดๆเลยนะครับควรต้องออกไปเล่นได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับจะเหมาะกับคนที่มีแหวนตายเกิดเยอะๆนะครับแล้วก็เล่นทีมแบบมืดสายถึกได้นะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับส่วนตัว ID ผมเนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะกับเกริดัสเท่าไหร่เพราะว่าแหวนตายเกิดผมยังน้อยแล้วก็ของที่เป็นเซตต้านผมอะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับใครที่เล่นเกริดัสแล้วมีแนวทางอื่นๆนะครับอยากจะมาแชร์เทคนิคกันนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้เผื่อเพื่อนๆมือใหม่จะเข้ามาอ่านแล้วก็ได้ไอเดียไปเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเกริดัสอยู่นั่นเองนะครับถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ